สวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับช่องฉัตรชัย นุชเวชตามเดิมเลยนะฮะ กับเกมที่มีชื่อว่า Five Nights at Treasure Island The End of Disney นั่นเองนะฮะ หรือที่เราย่อๆสั้นๆในแปลไทยได้เลยก็คือข้าคือกับเกาะมหาสมบัติในจุดจบของดิสนีย์นั่นเอง ซึ่งจากเมื่อวันก่อนเนี่ยผมต้องกราบขออภัยด้วยเพราะว่าผมไปเขาชนไก่มาสี่วันสามคืนมาผมไม่ได้ลงคลิปเกมนี้เลย ก็ ต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะฮะ สิ่งที่ผมก็ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันในเขาชนไก่มาสี่วันสามคืนก็ ไปฝึกมาก็เหนื่อยมากนะครับ ที่ผมไป เขาชนไก่มาตั้งสี่วันแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ ไม่เสียเวลาขอขออย่างหนึ่งครับ ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่ง ให้ช่องสายสายเนื้อจะไว้ด้วยนะเอาแล้วก็ไปดูกับมิกกี้เมาส์กันเลย New game ครับ เจอคืนแรกกับ คุณมิกกี้เมาส์ที่ยืนอยู่ข้างใน night หนึ่งด้วย โอเค นี่เขาเขาก็จะมีบอกอยู่ครับว่ามีมิกกี้ตัวหนึ่งที่อยู่ภายใต้นรกอ่ะ จะอยู่ในกล้องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกไป ขอ enter เลยครับผม ต้องซ่อมเครื่อง generator ด้วยนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะ ทำให้เราตายได้เลย ไป ค้างไปเลย ไม่ต้องกดคลิกเมาส์ซ้ายนะ ไม่ต้องกดค้าง เราเอาเมาส์ไปเลื่อนตรงนี้เฉยๆ แค่ปล่อยมันไปเฉยๆนะฮะ <coughs> มันมันได้ง่ายหน่อย ขายลาไปโอเค ไปแคมป์อื่นได้ ต้องเอาให้เต็มฮะ อย่างเดียว เดือยเดือน มีเสียงเพลงด้วยนะ เที่ยงคืนอยู่เลยฮะ ถ้าเสียงไม่ได้ยินก็เดี๋ยวผมขอปาสู้ก่อนเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวมันไม่ได้ยินไม่ใช่อะไรฮะ เดี๋ยวฟังมิกกี้เมาส์ตอนพูดไม่ออก เพราะเสียงมันน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้เช่นเดียวกันนะฮะ เสียงเพลงบรรยากาศฮะ อันนี้ ระหว่างนี้เราก็เราขายให้มันเต็มก่อนเลยแล้วกัน ตีหนึ่งฮะ จอมอนิเตอร์ลงก่อน ร้อยเต็ม เต็มเถอะเอ้ยตีสองแล้ว หาซ้ายหาขวาด้วยดูดีๆไอเนี่ยตัวอันตรายเลยมิกกี้เราเป็นผ้าติดเชื้อลมนะรอบนี้ โซโซมากเลยตอนนี้ มิกกี้เรา หนึ่งเลยตอนนี้ ผมต้องกดที่ปุ่มอย่างเดียว หาซ้ายหาขวาเล็งรอละผมต้องรีบกดให้เร็ว ต้องดูกับเขาดีๆ หาซ้ายหาขวาด้วย ไม่มีเคลียร์ ต้องสังเกตดีๆด้วยนะนะ อืม หาซ้ายหาขวาไปเรื่อยๆ มิกกี้มาได้สองทางฮะซ้ายกับขวา นั่นนะต้องหันดีๆ กดชิปกดชิปเพื่อหมอบใต้โต๊ะได้นะ ใช้สำหรับก็ได้อย่างเดียวกับโดโน่กับเดซี่ คนที่เหลือเหล่ามิกกี้ที่เหลือใช้ปุ่มเอา ผมเลื่อนมาหัดซ้ายหัดขวาแล้วเนี่ย ตีสี่แล้วโอเค มิกกี้ยังไม่มาเลย มันยังไม่มาอีกเหรอแล้วนั่นน่ะ มิกกี้ยังไม่ได้เดินไปไหนมาไหนเลยนั่นน่ะ หันซ้ายหันขวา จึ๊บจึ๊บ หันซ้ายหันขวา ประสบการณ์หันซ้ายหันขวาอย่างเดียว โอเคตีห้าละตีห้าละ ไม่อยากเห็นหัว โอ้โห โอ้โห ผมเจอละ เจอมิกกี้ละ นี่ แคมหนึ่งเลย ซ้ายมือ อืม เอาลงก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวมาฆ่าผมอีก หาซ้ายหาขวาไปเรื่อยๆอ่ะดิ ไม่กลัวมึนหัว <laughs> อ๋อ ไปแล้วเหรอ นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย มิกกี้ มิกกี้เราไม่ได้เดินไปไหนเลยนะเนี่ยคืนแรก โอเค พอดีเลยคืนที่สองอะ เจอออสวอลเลยครับพร้อมกับโดโน่ด้วย อ่า โอเค คืนที่สองฮะ เออ คืนนี้เราเจอออสวอลด้วย ไม่ ไม่ได้มีแค่ ตัวเดียวนะที่จะมาพร้อมกับโดโน่ผัวของเขา ก็มัน มันเหมือนคล้ายๆจาก เกมในคลาสสิกอะไรของ Five Nights at Treasure Island อะจากคลาสสิกของ ก็ก่อนอะเออ อันนั้นอะ ตอนแรกเขาให้ปิดกล้องใช่ป่ะ แต่ถ้าหากในเกม นี้เนี่ยให้หมอบใต้โต๊ะเลย มันจะทำลายปุ่มเราด้วยนะ เราต้องรีบแอบใต้โต๊ะให้เร็วที่สุด ห้ามให้พวกเหล่ามิกกี้กับออสวอลมาฆ่าเรานะ โอเค ไป พร้อมลุย ไปครับ เที่ยงคืนคืนที่สองฮะ ไป ซ่อม ซ่อมเครื่องด่วน โอเค ซ่อมไปเรื่อยๆ เสียงเพลงบรรยากาศโคตรน่ากลัวคิดดู น่าจะมูตอนตีหนึ่งเลยเพราะนี่เที่ยงคืนนี่ปล่อยให้ซ่อมเครื่อง generator ให้เสร็จ เที่ยงคืนแล้วฮะ เตรียมตัวตีหนึ่งได้เลย โอเค สับจอลงก่อนเช็คซ้ายทางขวาด้วย อันเนี้ยเดี๋ยวอันเนี้ยโคตรอันตรายเลยถ้าหากไม่มีเสียงพูดเข้ามา ไอ้พวกเหล่ามิกกี้พวกนี้นี่ เดี๋ยวมันพาเราระแวงอีก เฮ้ย อืมเกือบแล้วตะกี้ ห้ามช้าด้วยถ้าช้าตายได้เลย โอเคสับลงมา เช็คด้วยต้องเช็คห้องเราด้วย เช็ค ดีๆ สองแล้ว โอ้ออสวอลมาอยู่ข้างซ้ายด้วยเพราะกับมิกกี้ ตะกี้ มาซ้อนด้วยนะตะกี้น่าน่าจะย้ายไปแล้วแหละ โอ้โห ทำไมเสียงเดอะเฟสมันน่ากลัวจังวะ ลืมไปว่ามีมิกกี้ตัวหนึ่งที่พร้อมกับคานมาด้วย เสียงโคตรน่ากลัว เหมือนเสียงเหมือนคนง่วงนอนอ่ะ <laughs> ไม่ได้เออ เดี๋ยวกดชี้ให้ให้พอ ออสวอร์มาข้างซ้ายอย่างเดียว มี วี เอ็น มิกกี้ตัวเดียวที่มาข้าง โอ้จ้าจ้ารู้แล้วจ้า แค่ แค่มีมีนรกกูผมก็น่ากลัวอยู่แล้วแหละ อีสามแล้ว เช็คซ้ายเช็คขวาก่อน อย่างเดียว ลองดีๆอืมซ่อมต่อ ลง สามต่อ เดอะเฟสมา เมื่อกี้เดอะเฟสมาอยู่ตรงนี้เลย คานมาด้วยนะใช้มือคานเอาขาแล้วโดนตัดเลย ผมจะทำตามตามหน้าที่ดีที่สุดครับผม เสียงเดอะเฟสโคตรน่ากลัวเลย โดโดน่าจะมาตีห้าแล้วแหละ อืมเห็นนะออสบอล ถ้ามิกกี้ตาเดียวป่านนี้คงชัดเจน อ๋อโดโดมาตีสี่เลย โอ้ตะกี้โนโนกี้โคตรดังเลยตะกี้ ตีห้าแล้ว เอาให้รอด
What is his name?
คืนที่สอง หาซ้ายหาขวาอย่างเดียวอะตอนเนี้ย โดโดน่าจะมารอบหนึ่ง เชื่อไหม ว่าน่าจะมารอบหนึ่ง เพราะตะกี้มันมา ต้องหมอบใต้โต๊ะ ต้องแอบใต้โต๊ะ หาซ้ายหาขวาไปเรื่อยๆ โอเค หกโมงเช้าพอดี โอ้ ว่าใช้ได้ ต่อเลยคืนที่สามฮะ คืนที่สามเจอกับโซไซเมาส์กับออเทนเซียครับ กับฮอกกับกูฟี่ คืนนี้เราเจอ กับมิกกี้ตัวหนึ่งที่ไม่น่าไม่น่าจะมาพร้อมเลยนะ ออเทนเซียก็มาฮะพร้อมกับออสบอร์ เป็นผู้หญิงเลยฮะเพราะว่ามันเป็นเพื่อนเดียวกัน อ๋อเวลาของโมงเช้าถ้าผ่านไปปุ๊บเราจะได้ไป Pirate Cavern ครับก็คือถ้ำโจรสลัดนั่นเอง ก็ขอ ให้โชคดีในคืนที่สามแล้วกันไป Enter สีตะกี้ผมไปกด shift <laughs> sorry ไป โอเคระวัง อืมซ่อมเลยด่วน ซ่อม โอเค รีบเปลี่ยน วันนี้นะจะออกตีหนึ่งเลย ไม่เอาเที่ยงคืนปุ๊บเลย
I want to see your head come off.
เช็ค เหมือนเดิม จึ๊บจึ๊บ ตีหนึ่งแล้วห้ามให้เลยหกโมงเช้านะถ้าหากเราซ่อมเครื่อง generator ไม่หมดอะ ทั้งสี่กล้องเลยอะ อืมลงก่อน เดี๋ยวมาฆ่าผม
What is his name?
เอาจอขึ้นสิ
Want to see your head come off.
เฮ้ยอืม หวัดดีมิกกี้ มาห้าขวาด้วยนะ เสียงหัวเราะ
Where did God go?
เช็คด้วย เสียงเดอะเฟสมันเป็นอะไรครับเนี่ย แบบมันมันเหมือนเสมหะออกแล้วอะ อีกแล้ว เฮ้ย เสียงเซอร์ไซมาฮะตะกี้ พอกับเสียงเพลงด้วย
How dare you show your face? I want
เช็คด้วยดูดีๆ โหระหวาดระแวงเหลือเกิน อืมเสียง โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ เฮ้ย ชัดเจนเลยสองตัว อุ้ย โดโน่มาตะกี้ น่าจะมาวนมารอบสอง แล้วเสียงเพลงน่ากลัวเกิน ไปซ่อมเครื่องเลย ซ่อมเครื่องยังด่วน โดยด่วน โอเคเร็ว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 ที่สามแล้ว อืมกุ๊กฟี่
Prepare to suffer.
เฮ้ยอืม ไง เฮ้ย ตะกี้ออดิเซียครับนี่ไงหน้าตามัน น่ากลัวโอเคสับลงก่อน เดี๋ยวตายฮะ เอาทางซ้ายเขาขอตามเดิมเลย ปุ่มเอาให้พร้อม จะได้ไปไพเรตคาเวอร์กันฮะ
I deserve to be worse.
จะได้ไปทำโจรสลัดสักที
How dare you show your face after what you have done?
โอเคที่สี่แล้ว โดโดน่าจะมารอบหนึ่ง
Prepare to suffer.
มาสามตัว กูฟี่พีเอพิกกี้ซูไซเมาส์ วันนี้บ่อยเหลือเกินมิกกี้ หมดหมดกับความยุคมิกกี้เมาส์ยุคเก้าสิบแล้วทีเนี้ย โตโน่ยังไม่มาเลยเหรอ รีบเตรียมรับมือโตโน่ให้เร็วที่สุดอะ เท่าที่จะทำได้ เสียง เสียงมันเสมหาเดอะเฟส อีห้าแล้วตะกี้เสียงกูฟี่ฮะพูด ดีนะเห็นก่อน คลิป ในกล้องคลิปเลย เสียงผู้นี้โคตรน่ากลัว ผู้หล่อมิกกี้นี่
I want to see your head come off.
โหเสียง
Prepare to suffer.
อืม ไล่ไปเลย สุดยอดเลย หนึ่งคือสามชิวอยู่ คือสี่คือห้าอาจจะยากหน่อย ผมชาร์จผ่านละ ไปเท้าโจรสลัด กัน เราอยู่ในลิฟต์นะ เหมือนคลาสสิกเลย แต่แต่มันจะซุดโทรมไปหน่อย อืม อืม รอให้ลิฟต์มันถึงก่อน จงเปิดลิฟต์ เอาไม่เปิดพี่ โห ลิฟต์ซุดโทรมมาก เออ โอเค คลิกซ้ายฮะ คลิกเมาส์ซ้ายนะฮะ กลับได้ไหมอ๋อกลับได้ อ๋อ ถ้า ถ้าจะกลับอะผมมีอย่างนึง นี่ เอา เอาเมาส์เลื่อนลงไปข้างล่าง แล้วกดคลิกซ้าย เนี่ย เออ อันเนี้ย เดินกลับ สำรวจได้นะ ผมต้องคลิกกดสำรวจ นี่คือถ้ำโจรสลัดนะ ถ้าอยากเห็นกอล์ฟผมว่ามันต้องอยู่แถวเนี้ย นี่ไง มันจะเจอในคืนที่ห้าเลยตัวเนี้ย ตัวนี้ผมจะบอกให้ว่าตัวนี้ให้เหมาะแอบ ใต้โต๊ะอย่างเดียว ห้ามห้ามขึ้นมาเด็ดขาด ไม่งั้นคือคุณตายได้เลย เดี๋ยวไปเอามีก่อน มีต้องอยู่แถวนี้ นี่ไง เอา เอาเอาเอา กลับมาก่อนเซ่ ยังไม่ได้ดูเลย โอเค เก็บมาแล้ว อืม คลิก บริยอมบริยอมก็เนี่ย เราลงมาข้างล่างเลย โอเค นี่ฮะ เรา เราก็จะได้เดินไปข้างหน้าสุดแล้ว นี่นี่นี่ ข้างหน้า ผมต้องกด W ครับ เดิน สำรวจอันซ้ายอันขวา โอ้โห โอ้ มีการ์ตูนออสวอลด้วย โอเค เดินไปเรื่อยๆ โอ้ คงไม่มีอะไรนะ ไอ ไอตอนแรกตอนเดินไม่เป็นไร มัน มันมีอันไดอิงมาแอบอยู่ทางขวามือด้วยนะ เมื่อกี้เกรปามีดใส่หน้าอันไดอิงไป เต็มๆเลยครับเมื่อกี้นี้ เห็นแล้วโคตรน่ากลัวเลย โอเคเดี๋ยวผมขอตัด part นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับผมไปตัด part ก่อนครับผม